เหรอ
สวัสดีครับปู่
ครับสวัสดี
ปู่ครับปู่ชื่อจริงๆเต็มๆเลย
ดูจอมันเล่นยากเลยเวลาแบกของไม่มาแบกเลยอยู่บ้านปุ๊บโทรจ้าง
ชื่อ ทางมนุษย์ ชื่อทางธรรม
ชื่อถักพูดก่อน
อ่า
อยู่บ้านปุ๊บเน็ตลุกเน็ต
ชื่อทางมนุษย์ปู่ชื่อสุทัศน์รัฐลิน
นายสุทัศน์รัฐริน
แบก
ครับ
แบกโอ่งหาย
แล้วถ้าชื่อทางฤาษี
ก็เขาจะเรียกกันในนามของปู่ถ้ำแก้วตาไฟแดนภูควาย
โอ้โหตั้มสามอีก
ครับ สำนักปู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ออกจากป่ามาก็มาอยู่ที่ปากช่อง
โอ้โหตั้มขยี้กันเลยนะ
ครับ อำเภอปากช่อง
อำเภอปากช่องตำบล
ตำบ
เข้ากับรถกูด้วยตอนนี้เดี๋ยวดู
วังไทรครับ
ลวังไทรถ้าปักหมุดไปสำนักปู่เนี่ยต้องปักหมุดไปวัดไหนครับ
ตั้ม
ต้องปักหมุดเข้าวัดทุ่งเข้าฟ้างครับเพราะว่า
วัดทุ่งเข้าฟ้าง
ครับ
อำเภ
อำเภอปากช่องครับ
อปากช่อง
ครับ
โอ่งจะแรงคอยดูเดี๋ยวไลฟ์มันแน่
จะแล้วเลยจากวัดนี้ไปไกลไหมครับ
ประมาณไม่ถึงกิโลครับเกือบ 1 กิโลครับผม
ครับ ครับปู่ครับในงานไหว้ครูเนี่ยของปู่จัดอะไรบ้างครับ
ซื้อฟอนต์มาจากพี่เด่งใช่ไหมส่งโอ่งนะ
ก็พอดีมีเจ้าภาพทางสิงคโปร์
ฝีมือเจ๊ซากุระ
ครับ
คุณเจลิตเขามา
นะนี่เป็นคนแพ็คนี่ผมรู้
ครับ
ปั้นพระทันใจให้เสร็จภายใน 1 วัน
แพ็คซากุระ
ครับก็เริ่มกี่โมงครับ
น้ำหนัก
ถูก
ปั้นพระทันใจนี่น่าตั้งแต่เริ่มแต่ตี 5ครับ
ตี 5ของวันที่ 17วันอาทิตย์นะครับ
วันที่17ครับ วันอาทิตย์ครับ
หน้าตักเท่าไหร่ครับพระทันใจ
หน้าตักปู่จำไม่ได้
ครับผม
<laughs> กว้างอยู่กว้างอยู่
จะ ปั้นให้เสร็จในวันเดียว
ภายในวันเดียวครับ
ครับในงานไหว้ครูของปู่ทุกปีมีอะไรบ้างครับ
ปกติก็ไม่มีอะไรมากมีแต่ไหว้ครูบาอาจารย์แต่ปีนี้มีลูกศิษย์เขาศรัทธาทางสิงคโปร์
อย่าเกินนะ
ครับ
มาปั้นพระทันใจให้1 องค์แล้ว
เช็ค
ครับ
ก็เททองหล่อพระศรีอริยเมตไตร1
เลยใช่ไหมพี่ปุ๊
องค์
ครับ
แล้วก็พระบัวเข็มที่ประจำตัวปู่มานานแสนนานแล้ว1 องค์
ครับครับ
แล้วก็องค์พ่อปู่ตาไฟ แห่งแดนภูควายอีก1 องค์ครับ
ครับปู่ครับทำไมปู่ถึงลงท้ายด้วยแดนภูเขาควาย
อ๋อมันเป็นชื่อที่อุปโลกขึ้นมาเนาะ
ตั้งไปไหนเอ๊ะไปทางนู้นแล้ว
ครับ
เมื่อปู่เข้าปฏิบัติธรรมปุ๊บ
ไอ้เก่งไปเลี้ยวไปแล้ว
ปู่ก็ไปที่ลาวเลย
ภูเขาควาย
ครับ
เก่งไทยแข่งอย่ามั่วนะ
เหมือนภูเขาควายนะครับก็เหมือนกับที่ นักที่ใต้นะครับอะไรนะ
ครับที่เวียงจันทร์ครับที่ลาว
ครับ ที่ลาว
ครับผม
ครับ
ทันอยู่ครับ
ที่ประเทศลาว
ครับผมปู่ไปปฏิบัติแล้วไปเรียนอะไรมาบ้างครับที่นั่น
ส่วนใหญ่ปู่จะไม่เรียนวิชาอาคมนะครับ
ครับ
ปู่จะ ภาวนา
ครับ
ตรึกตรองวิเคราะห์ดูกายตัวตน
กูก็โดนด้วยนี่ว่าแต่เก่ง
ทำไมต้องเกิดทำไมต้องตาย
ครับ
ทำไมต้องมีคำว่าเวรทำไมต้องมีคำว่ากรรม
ครับ
ก็สับสนอยู่กับตัวเองอย่างนั้นแหละครับ
แดนภูเขาควายนะครับเหมือนเขาอ้อบ้านเรา
ครับ ก็ผมยังไม่เคยเห็นเขาอ้อบ้านเรา
คือถ้าใครศึกษาภูเขาควายจากคลิปต่างๆนะครับ
เออ ครับ
ก็เปรียบเสมือนสำนักตักศิลาแข่งภูเขา
อ๋อ
เขาอ้อ
เขาอ้อเขาอ้อ
ปูได้เรียนคาถาอะไรไหมครับหรือไปเรียนปฏิบัติอย่างเดียว
20 กว่าปีที่อยู่ที่ประเทศลาวและก็เข้าปฏิบัติธรรมปู่ไม่เคยเรียนคาถาเลยครับ
ครับ อ้าว ไม่เรียนคาถาเลย
ไม่ครับ
ปู่ไม่เรียนคาถาเลยทำไมไม่บวชซะเลยครับถามตรง
อ๋อคือเมื่อก่อน บวชมา ทุกระบบ ตั้งแต่บวชงานศพ บวชจริงๆบวชเรียน
ๆครับ ครับ
ทำมาหมดครับ
บทเรียนก็
บวชเรียนอยู่ที่หาดใหญ่ อยู่ที่บ้านหนองใหญ่อำเภอตากฟ้านครสวรรค์
จะ ครับ
เพราะจริงๆแล้วปู่เป็นคนเรียนจบ
อยากเอาเด็กเทียนตั้งแต่ทุ่มนะ
ประถมที่กำแพงเพชร
ครับ
ทุ่มอย่างเดียวเลยนะ
ตอนที่บวชนี่ก็คือทั้งเรียน
ลุงจอมลุงจอม
ทั้งปฏิบัติ ไม่เกิดผลอะไรเลย
ตั้มเรียกครับ
อ่า
คือ ปู่คงไม่มีบุญในสายการนี้
โอ้โห
ไม่ใส่ผ้าห่มเหลือง
ใช่
ปู่แล้วใครไปชวนบวชฤาษี
ตั้มเร็วลุงมาแล้วเนี่ย
ไม่มี
อ่า
เพราะว่าอยู่ๆแล้วปู่ก็เมื่อก่อนปู่อยู่สำเพ็ง
ครับ
จัดตลาดสำเพ็ง
ครับ
อยู่ๆปู่ก็เบื่อทางโลกเบื่อเฉยๆ
ครับ
ไม่มีอะไร คือมันเบื่อ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจ ไปลาวเพราะว่าพี่สาวเชิญไปที่ลาวไปดูงานละครไปดูงานหนัง
ครับ
แกจะสร้างภาพยนตร์ที่ลาว
ครับ ครับ
ก็เลยเชิญไปดูแล้วก็ไป พอไปเสร็จแล้ว มันก็รู้สึกเบื่อทางโลกอ่ะ
ครับ
คำว่าเบื่อมันอธิบายไม่ถูก
ครับอยู่ๆก็เบื่ออย่างนั้น
<laughs> อยู่ๆก็เบื่อ
ครับ
ทีนี้ไปมองดูต้นไม้มองป่าเขาลำเนาไพร มันรู้สึกมีความสุข
ครับ
ก็เลยอยู่กับมัน
ครับ
แล้วก็เลยว่าเราอยากจะปฏิบัติเหมือนกับที่เขาคำพูดว่าปฏิบัติมันคืออะไร
พี่เก่งเหรียญแจกต้องวัด300 ก่อนนะ อย่าลืมให้วัดนะ
แล้วก็หาครูบาอาจารย์
ครับ
ก็ไม่มีใครรับเป็นศิษย์สักคนหนึ่ง
พี่เก่งพัดแจก 300
เพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
อย่าลืมนะ
ผมก็ดูเมื่อก่อนอาจารย์พลธนแฝงเคยได้ยินชื่อ
อันนี้ไม่ส่งมานะ
ครับครับ
ไหมครับอยู่สมุทรปราการ
ครับ
ครับ ผมก็ไม่มีที่พึ่งละแต่ผมเล็งเห็นท่านนี่แหละ โดยที่ไม่รู้จักกันหรอกแต่เล็งเห็นท่าน
ครับ
ไปขอเป็นลูกศิษย์ท่าน
ครับ
แล้วท่านก็ตอบมา คำที่มันน่าภูมิใจของมนุษย์แต่มันไม่ใช่คำที่น่าภูมิใจของเรา
ครับ
ท่านบอกว่าให้ท่านปฏิบัติไปเถิดเราไม่สามารถเป็นอาจารย์ของท่านได้เราขอท่านเรียกท่านว่าอาจารย์ปู่
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าผมไม่สามารถที่จะพึ่งใครได้แล้วแม้แต่ปู่แฝงที่ผม คือเคยได้ยินชื่อคิดว่าเจ๋งแล้วเคยได้ยินชื่อ
คิดว่าเจ๋งแล้วฮะ ครับ
แล้วเราศรัทธาในตัวแกแค่เห็นภาพนะ
ครับ
ถ้าแกไม่รับเราเป็นศิษย์เราก็ต้องไปตามคำที่แกบอก
ครับ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่ง วันนั้นหลังจากดูงานดู location แล้ว
จะไปถ่ายทำภาพยนตร์
เราไปดู location ไปตรวจ location ไปเจอค่ายทหารผ่านค่ายทหารไปแล้วบอกเขาลูกนี้มันน่าสนใจ
16ให้วัดไป3 กล่องที่เหลือเอากลับ
ครับ
เมื่อก่อนไม่รู้ว่านั่นคือภูเขาควาย
ครับ
16ให้วัดไป 3กล่องที่เหลือเอากลับ
ก็ขับรถเดาๆไปงั้นแหละ สมัยก่อนมันจะไม่มีถนนหนทางที่ดีเหมือนทุกวันนี้
ใช่มันมีทั้งหมด10กล่องให้วัดไป
ครับ
ก็ผ่านไป
3กล่องที่เหลือเอากลับ
อยู่ๆมันก็ ปกติเข้าวัดพระบาทภูเขาควายมันจะต้องเลี้ยวซ้ายเกิดไปไหมครับ
ครับ ครับ
แต่นี่ผมกลับไม่เลี้ยวซ้าย
ครับ
ลุงจอมแจกผมแจกเหรียญ
วิ่งรถเข้าไปตรงเข้าไปในป่า
คนละอันกัน
แล้วผมก็ไปเจอเขาเรียกว่าถ้ำพระ
ครับ
สมัยก่อนไม่รู้หรอกว่าถ้ำพระ
ครับ
ก็ไปเห็นรูปปั้นปู่ฤาษีตาไฟ
ครับ
ผมก็เลย
อันนี้ยอดของพระไทยเฮียนิพัฒน์ใช่ไหม
ในเมื่อไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นมนุษย์ เราก็จะ เอาครูบาอาจารย์ที่เป็นหินเป็นผาเป็นถ้ำนี่แหละ
เช็คบิลใช่ไหม
โอ้ไปอย่างเงี้ยพรรคพวกว่า เอ้ยปู่ฤาษีเพี้ยนไหม ถามตรงๆเลย
มันที่ลาวเขาไม่ค่อยสนใจกันครับผม
อ่า
ที่ลาวไม่ค่อยสนใจกันว่า ใครจะคำว่าฤาษีที่นู่นไม่มีครับเมื่อ
อันนี้คือของของทางพี่เสือหมดเลยใช่ไหม
ไม่มี
ก่อนไม่มีครับ
ไม่เกี่ยวกับของเรา
ครับ
ฤาษีคำว่าฤาษีไม่มีถ้ามีก็จะเป็นปู่ผ้าขาว
ต้องไหม ชัวร์นะ
ปู่พระขาวครับผม
แล้วก็ผ้าลาย
ครับ
นี่นะก็ต้องมาแยกให้ลูกค้า
แต่เรายังไปแบบธรรมชาติอยู่
ครับ
คือไปถึงก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปเด็ดดอกไม้มาไม่ใช่ดอกไม้เป็นยอดไม้
ต้องเรียง
ครับ
สามก้าน แล้วเราก็ไปกราบองค์ปู่ที่เขาปั้นไว้เมื่อก่อนมันจะมีเก่าๆอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
ที่ร้านเอาที่โรงแรม
แล้วก็มีถ้ำพระ
ครับ
บิลพักของเฮียก็คืออยู่ในนี้ทั้งหมด
เราก็ไม่รู้หรอกว่าสถานที่อย่างนั้นมันสำคัญแค่ไหน
ครับ
ก็เลยไปกราบ ขอให้ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของเรานับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะมาบอกมาสอน
เฮียต้องเช็คก่อนไหมเพื่อพาให้ลูกค้าได้
ครับ
เราขอเป็นลูกศิษย์
ต้องอ่านหรือว่าเอาให้ลูกค้าหรือว่า
เราขอร่ำเรียน วิชาธรรมวิชา
ครับ
พี่นกเป็นคนเช็ค
กรรมฐาน
ครับ
ไงอันนี้น่าจะละเอียดอยู่พี่นกอธิบายเลย
จากเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำเจ้าหนองเจ้าห้วยเจ้าบึงในสถานที่แห่งนี้จง
ครับ
แต่ถ้าบอกไม่
ครับ
น้อมเรารับเราเป็นศิษย์ด้วยเถิด
ตรง
ครับ
แล้วมันก็แปลก แปลกตรงที่ว่าอยู่ดีๆตัวเรามันก็สั่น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  แล้วมันก็ควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้
ครับ
บิล
เหมือนกับเราโดนจับ
อันนี้คือยอดรวมทั้งหมดลบของ
แขนจับขา
ครับ
ผม
แล้วเราก็อ้าปาก
แกไม่รู้ว่าแกเหลือเท่าไหร่ไงทีนี้
มันก็มีเหมือนตัวผึ้งหรือตัวอัคราที่เขาเรียกกันนั่นแหละ
ครับ
มันต้องเอาบิลยอดรวมทั้งหมดลบของผมแล้ว
ไหลเข้ามาที่ตัวเรา
ครับ
ก็ปรับของพิพัฒน์
จนอ้วก
ครับ
แล้วมันก็ คือจิตนะมันบอกว่าต้องมาที่นี่อีก 3 ครั้ง
แล้วก็ต้องมาจัดให้วัดอีกวัดอยู่ในนี้ลุงจอมก็อยู่นี้เจ๊สาก็อยู่นี้พัส
ครับ
มันก็มีความรู้สึกแปลกๆก็เลยออกมากลับบ้าน
กรก็อยู่ในนี้ ไม่รู้แหละกูกลับไปรอแล้วกู
แต่ผมพยายามไปที่เนี่ย
ครับ
ไม่รู้ว่าใครเท่าไหร่ไง
ให้ครบ 3 ครั้ง
ครับ
เพราะความอยากของมนุษย์มันยังมี
ครับ
ในเมื่อมันอยากไป3 ครั้งก็จะไปให้มันได้3 ครั้ง
ครับ
แต่ภายใน1 ปีผมไม่ได้ไปที่นั่นเลย
ครับ
จนกว่าครบวันครบเวลาที่เราลืมแล้วแหละกูไม่ได้ไปละ
ครับ
อยู่ๆถึงวันหนึ่งก็ มีญาติทางฝั่งไทยเขาอยากไปเที่ยว
ครับ
แล้วก็เลยขับไป สุดท้ายมันก็หลงทางก็ขับไปที่เดิมอีกนั่นแหละ
ครับ เป็นครั้งที่สองแล้ว
เป็นครั้งที่2
ระหว่างรอรายการเหรียญนะครับท่านใดจะรับโอ่งนะครับมาเอาก่อนนะครับรถ
หลังจากนั้นทีนี้ก็เริ่มละ <laughs> เริ่มเข้าสู่การปฏิบัติเริ่มเข้าการวิเคราะห์
ครับ
ขนพระจะกลับแล้วนะครับ
จิตมันเห็นต้นไม้แล้วมันชอบอ่ะ
ครับ
มีความรู้สึกเหมือนเราเจอผู้หญิงแล้วเรารักใช่ไหม
ให้ ลุงจอมจับเลยผมไม่มีปัญหา
ครับ
ตอนนั้นปู่มีความรู้สึกเห็นต้นไม้เหมือนอย่างนั้นเลย
ครับ
กระเป๋า
เห็นต้นไม้ในหัวใจมันวาบวาบเลยมันอยาก
เอามาแล้ว
ทนไม่ได้กลับมาบ้าน
ตั้มเอากระเป๋าผมให้หน่อยหลัง
ครับ
เลยเอาไม้3 แผ่นไปไว้ข้างบนต้นไม้
ตู้ตรงที่ผมนั่ง
ครับ
แล้วก็ขึ้นไปนั่ง
นะครับ
แล้วมันก็มีความสุขแล้วทีนี้มันก็มีคำถามในตัวเอง
จาก
ครับ
แล้วมันก็ตอบตัวเองถามตัวเองมันก็ตอบตัวเอง
พี่ก้องเอาระเบิดมาให้ นะครับพระได้จัดให้ผมด้วยใครจะรับพระกับผมนะครับขออีก2 วันนะครับ
ก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยอยู่ประจำ ขึ้นไปต้นไม้มันจะมีคำถามแล้วมันก็มีคำตอบทุกอย่าง มันจะอ๋ออ๋ออ๋อแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
ตาม
ปู่
โทษที
ชุดอย่างเงี้ยใครออกแบบ
ออกแบบเองครับ
ในฐานะที่เคยเป็น
ไม่เคยเป็นครับเพราะว่าหนึ่งเราอยากห่มผ้าอย่างนี้
ครับ
แต่เราเตรียมตัวว่าผ้านี้เป็นไตรจีวรขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทำไว้ให้ซึ่งพระสงฆ์
ครับ
ได้ใช้
ครับอันนี้เป็นจีวรของพระ
เพื่อปกคลุมร่างกาย เป็นไตรจีวรของพระครับ
แล้วปู่มาใส่เพื่อให้
ผมก็เลยว่าถ้าเราใส่แบบนั้นมันก็จะเป็นแบบพระ
เรียนแบบสองโดนจับแน่
อันนั้นไม่รู้ครับยุคก่อนไม่รู้สนใจไม่ได้สนใจ
เดี๋ยวสักครู่ครับ
จะโดนจับหรือไม่โดนจับตอนนั้นไม่สนใจแต่เราบอกว่า
องค์ครูองค์ครู
ไตรจีวรเนี่ย
องค์ครูครับมารับองค์ครู
หนึ่งผมเคยบวชมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใครจององค์ครู
ครับ
ผมถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับผม
นะครับรับกับคนนี้นะองค์ครู
ครับ
มันยามนอนผมก็กราบ
องค์ครูนะ
ครับ
ทีนี้ผมจะเอามาห่ม
ครับ องค์ครู
ไม่กล้าห่มเกิดการละอายแก่จิต
ครับ
ครับองค์ครู
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ทำให้มันลายๆไปเลยวะ
อ๋อนี่ใส่ลาย
ก็เลยไป ผ้าฤาษีที่เขาบอกว่าเป็นผ้าฤาษีแหละซื้อมาก็
ตัดแล้วก็เย็บขอบเอา
เย็บขอบเอาแต่คนเย็บ
อ่ะนะครับ
ชุดแรก
ใครที่พักโรงแรมเดียวกับผมนะครับ
เย็บได้15 วันท่านก็เสีย ชุดที่สองผมก็ไม่กล้าที่จะเย็บเพราะมีครูบาอาจารย์เตือน
เอาจากกล่องนี้ไปก่อน ส่วนรายการจองไปรับที่โรงแรม
ครับ
สุดท้าย
นะครับเคาน์เตอร์กลับบ้านก่อน
พอดีคุณแม่ของลูกศิษย์เขาป่วย
นะครับ
ครับ
อ่ะมาครับ
เขาบอกว่าถ้าจะไปจริงๆก็ขอเย็บจีวรให้ปู่
เฉพาะจำเลิกครับจำเลิก
ครับ
นี่เป็นชุดที่สองครับ
ครับ
ท่านเย็บได้ประมาณ31 32วัน
ครับ
ท่านก็เสียอีกเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็อนุโมทนาบุญเนาะมันเป็นธรรมชาติการตาย
ของวัดก่อนครับของวัดนะครับ
นั่นแหละมันเป็นที่มาของชุด
ของวัด 400 องค์
ครับปู่
ก็เลยจะเป็นมาอย่างนี้
ทุกวันนี้ยังชีพด้วยยังไง
ยังชีพด้วยยังไงก็ จริงๆแล้วผมเป็นคนใช้ชีวิตกลางๆครับไม่ตึงไม่หย่อนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น
ครับ
คือ
ขอนะครับขออนุญาตแล้วหยิบนะครับแล้วหยิบข้างในบ้านข้างนอกบ้าน
ก็ ที่บ้านก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อ่ะ
ที่อาสม
ครับ
พระกัน
ด้านข้างก็จะเป็นห้วยหนองคลองบึง
ครับ
มีปลาวิ่งผ่าน
ใครไปช่วย
อ่า
พี่น้อย
ลูกศิษย์เขาก็ไปเอามากินแล้วก็ไม่ไปห้ามเขา
ไปนั่งพักดีกว่าไหมพี่น้อย
ครับ
แต่
เดี๋ยวขับรถไม่ไหวเดี๋ยวให้เด็ก
ถ้าเราเนี่ยเราไม่ได้สนใจ
ครับ
ทำให้
ปู่จะเป็นคนกินง่าย
50 กล่อง
ครับ
แตงโมชิ้นหนึ่งปู่ก็อิ่มแล้ว
ครับ
แล้ววันหนึ่ง
วัด50 กล่อง
ถ้าไม่มีใครสนใจเรียกไปกินข้าวเลยวันนั้นก็
เดี๋ยวค่อยถาม
ไม่กิน มันนึกได้อีกทีก็ 4-5 ทุ่มปู่ก็กินข้าว
ครับ
กินข้าวถ้านิสัยของปู่เองก็จะถ้าภาษาทั่วไปก็วันหนึ่งก็กินมื้อหนึ่ง
ครับ
ขออนุญาตนะครับรายการจองเนี่ยนะครับผม
ปู่ไปไหนมาไหนต้องใช้ตังค์ อย่างกับมาไง
ปู่ใช้ตังค์ใช่
ไม่มีใครรับพระ
แล้วปู่จะเอาตังค์ที่ไหนใช้
ผมส่งให้ได้ไหมเนื่องจากพี่ป้อมไม่ได้จัดมาให้แล้วผมไม่ได้จัดพระให้ด้วย
เอ้า อันนี้ มันเป็นลูกศิษย์ทางต่างชาติทางต่างประเทศ
ครับฟังไว้นะครับว่าฤาษีเขายัง
พอจะเอ่ยได้ไหมครับ
ทุกคนต้องเลี้ยงชีพด้วย
ถ้าใครก็ได้ยกมือให้ผมหน่อยครับ
ใช้ตังค์
ตังครับ
ปู่เอาตังค์มาจากไหนใช้
ครับ ทีแรกข้ามมาฝั่งไทย ผมเบื่อแล้วนะผมข้ามเบื่อประเทศลาวแล้ว
ครับ
นะครับ
ข้ามมาฝั่งไทย
ขออนุญาตนะครับ
คิดว่าจะไปขายมะพร้าวข้างทางที่หนองคายเคยไปไหมครับ
รับรายการจองด้วยนะครับ
ไปอันนั้นแหละครับมะพร้าวจาก
อ๋อโอเคครับ ครับ
ราชบุรี
ใช่อยากขายมะพร้าวข้างทางเขาบอกได้กำไรวันละ 400-500
ครับขออนุญาตนะครับผมส่งให้วันจันทร์แล้วกันนะครับ
ครับ
เนื่องจากให้พี่ป้อมไปจัดไปตรวจทานทีก่อน
ตัดสินใจแล้วกูจะขายมะพร้าวข้างทาง
ครับ
พี่ป้อมไง
แล้วคนจีนซึ่งปู่ก็ไม่รู้นะว่าเขามีการทำการค้าการขาย
นะ ครับ
อ่า
เขาเอารูปปู่ไปติดนี่ขายกันที่ประเทศจีนมา10
ลุงจอกลัวพระหายลุงจอไม่กล้าเช็ค
กว่าปีแล้ว
ครับ
เราไม่รู้ พอทีนี้ก็มีฤาษีครูบาอาจารย์ทางอีสานเขาบอกว่าปู่ดังมากๆเลยต่างชาติ
ของวัดของวัดขออนุญาตทางนี้ครับของวัดทางนี้ครับทางนี้
ผมไปที่ไหนก็เจอแต่ปู่มันจะเจอได้ยังไงเพราะว่ากูอยู่ที่ลาว
อ่า
ในบ้ นอกบ้านแต่อย่าไปอยู่ข้างล่างนะเอาข้างบนก็พอไม่มีปัญหาหรอก
เขาบอกของปู่ก็ขายดีของอะไร
ไม่เคยทำ
เดี๋ยว
ไม่เคยทำ
เรียน
ครับ
จะแตก
เราก็เลยไม่รู้เรื่องทีนี้เขาก็บอกเราก็เลยให้ ปู่มีแฟนนะแฟนก็ไปเช็คดูไอ้ Google
เมียนะครับมีเมียได้
เมีย มีเมียครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้ถืออะไรตึงขนาดนั้น
ครับ
ก็ไปเช็คดูที่เถาเปามีจริงๆเลย
ครับ
มีรูปเราไปติด แล้วก็ช่างมันก็มีคนจีนตามไปที่ประเทศลาว
ครับ
ไปขอให้ปู่ทำพิธีโน่นพิธีนี่ปู่ก็บอกว่าถ้าพิธีกูไม่ทำนะ
ทำไม่ได้ ไม่ได้เรียนมา
ไม่ทำ ไม่ก็คือว่าเราไม่ทำ
ครับ
เราบอกเลยไม่ทำ
ครับ
กัดผมก็ได้
แล้วทีนี้มันก็บอกว่าอาจารย์ช่วยหน่อยเถอะ ถ้าอย่างนั้นผมขอรูปอาจารย์ขอรูปอาจารย์ถ่ายรูปอาจารย์นะ
ครับ
อ่ะถ่ายเขาก็เอา
ผมก็คิดว่าผมไม่ได้
พระหรือเอาอะไรที่เขาเตรียมมาเขาก็ถ่ายถ่ายถ่าย
ครับ
ก็มาบ่อยเสร็จแล้วพอปู่ข้ามมาเสร็จปุ๊บปู่มาอยู่บุรีรัมย์ไม่ถึงเดือนมั้ง ยังไม่ได้ไปขายมะพร้าวเลย
ครับ
เขาตามเจอก่อน
ครับ
เขาบอกอาจารย์ช่วยทำอันนี้ให้หน่อยผมซื้ออันนี้อาจารย์เท่านี้ผมซื้ออาจารย์เท่านี้
อ่า
เฮ้ย อย่างนี้ก็ขายได้เหรออ่ะก็
มันง่ายไป
ทำให้
ถ้าขายเมืองไทยไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
ไม่รู้นะเพราะว่า ปู่ ส่วนข้างในของปู่ก็ยังถือทำเดิมอยู่เพราะว่าที่ออกมาโลกภายนอก
ครับ ครับ
เราก็ว่าจะมาขายมะพร้าวเพื่อหาเงินสักก้อนหนึ่งเก็บไว้เวลาเราเจ็บแล้วป่วย
ครับ ครับ
แล้ว คู่บุญคู่ชีวิตเราคือเมียเราเนี่ยก็จะได้มีเงินรักษา
ครับ
ก็ลาทำมากำหนดไว้5 ปี
วัด
หลังจากนั้นก็เลย
อยู่พี่ครับพี่เก่ง
จีนมันก็มาเอาทำให้ทำโน่นทำนี่เราก็บอก
เอาลงมาข้างนอกก่อนมาลงมาก่อนมาลงมาก่อน
อันไหนที่ เรามองดูว่ามันเป็นบาปนะ
ของวัด
ไม่ทำ ไม่เอา
เราก็ไม่ทำ
ลงมาก่อนครับลงมาก่อน
พอไม่ทำเสร็จปุ๊บมันบอกอย่างนั้นอาจารย์นั่งเฉยๆเดี๋ยวผมถ่ายรูปเอง
นี่นะครับไสยศาสตร์โกอินเตอร์เขาเอาแค่มานั่ง
เฉยๆ
เฉยๆ แค่นี้ก็ขายได้
ก็รู้สึกเขาขายดีนะ
อ่า
เพราะ เขามาบ่อยมาก
ครับ
ก็อาจารย์ก็ปีแรกๆอ่ะ ไม่เคย เราอยู่ที่ลาวไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องทอง
ครับ
แล้วไม่มีเงินใช้แม้แต่รองเท้าก็ไม่อยากจะสนใจมัน
ครับ ครับ
เพราะว่าเรา มีพื้นฐานอยู่แล้วเราเบื่อโลกเราออกไป เวลาเราลำบากก็บอกมึงสมัครจนนี่มึงสมัครทุกข์ที่ไปบ่นอะไร
อ่า
ก็เลยไม่มีความทุกข์สำหรับเรา
เออ คือเราตั้งใจไปเป็นแบบนี้อยู่เลย
เราตั้งใจไปเป็นแบบนี้เราก็ต้องไม่มันเลยไม่มีความทุกข์
ครับ
ไม่ได้ไปสนใจ
ปู่ พักพวกปู่ที่ครองเพศฆราวาสแบบผมเนี่ย เฮ้ย ไปใหญ่แล้วพ่วนกูมันมีอย่างงี้ไหมพี่ปู่
มีครับ แต่ทุกคนเขาจะเข้าใจว่าเมื่อก่อนผมจะมีฉายาว่าเสี่ยโบ้
เสียโบครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นบันเทิงเป็นหนังภาพยนตร์
อ่า
เราอยู่ในจุดเดียวกัน
ครับ
พอถามปุ๊บบอกพี่โบ้ไปทำหนังที่ลาวพี่โบ้ไปทำหนังที่ลาว
อ่า
ผ่านไป 4-5 ปีเฮ้ย พี่โบ้เป็นฤาษีแล้วนะมึง
ของวัดครับของวัด ใครจะมารับครับของวัด
อ่า
เราก็เลย ตอนนั้นมันเริ่มมี Facebook แล้วนี่
ครับ
ไม่เป็นไรคุณจอไปครับคุณจอม
มีโทรศัพท์ไอ้ที่มันมีจอแล้วเริ่มมีเฟซละ
ครับ ครับ
ผมก็เลยประกาศลงเฟซ
ครับ
เพื่อนที่รักทั้งหลายขณะนี้เราเข้าสู่ธรรมแล้วท่านจะเรียกเราฤาษีหรือเรียกไอ้โบ้เรียกอะไรก็ช่าง
คุณจอมสี่ ซากุระสี่
ครับ
หากท่านใดที่มีความละอายต่อฝูงชน
อ่า
จงบล็อกเราจากเฟซไปเถิด
เอาอย่าเอาตรงๆเลยอย่าเอากูเป็นเพื่อน
มึงอยากกูเป็นเพื่อนถ้ามึงคิดว่ามึงอายนะ
เออเออ เออ
มึงอยากกูเป็นเพื่อน
ครับ
นครสี่
แต่โชคดีไม่มีใครบล็อกกูเลย
<laughs>
เพราะ พี่น้อง ดารา ทุกอย่างเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเรารู้จักกันหมดไม่ว่าจะเป็นนักร้องดังดาราดัง
ครับ ครับ
ครับ ไม่มีใครบล็อกปู่
ครับ
แต่ปู่ก็ไม่เข้าไปสนใจในทางโลก
22 กล่อง
ครับ
กับเขา
พัดกร 22 กล่อง
ครับ คืนนี้นะครับแสงไม่
ในบ้านนอกบ้านทักกันไปอยู่ที่ดวงนะครับ
work เท่าที่ควรนะครับเสียงไม่ work เท่าที่ควรนะครับ
ครับ
ทุกคนเป็นพยานให้ผมได้นะครับว่า
เดี๋ยวผมจะไปตามไปคุยกับปู่ที่สำนักถ้ามีโอกาส
อยู่ที่ดวงจริงนะครับ
ครับ
หรือเจอปู่ในงานปลุกเสกวัตถุมงคล
ครับ
ดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยกับปู่แบบยาวๆนะครับก็เชิญงานไหว้ครูวันที่
ขอบคุณครับ ใครว่างช่วยพี่หนึ่งยก
17 ที่พฤศจิกาครับ 17พฤศจิกาอีก 2 วันนี้
พระเหรียญขึ้นหน่อยครับ
10 วันอาทิตย์
วันอาทิตย์พอดีครับ
พรุ่งนี้ผมจะเผยแพร่เรื่องปู่ตอนเย็นนะครับเพื่อที่จะได้ทันเชิญชวนไปนะครับ มีแจกวัตถุมงคล
นั่งขอบคุณ
อันนี้
นั่งคน
มันไม่มีจุดมุ่งหมายเลยครับถ้ามีโอกาสก็แจกถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่แจก
อ่ะ
แต่มีข้าวสารแจกมีลูกค้าทางไต้หวันทางต่างประเทศเขามาอนุโมทนาบุญ
อ๋อตั้งแจกข้าวสารชาวบ้านทั่วไป
สองครับ สอง
แจกข้าวสารชาวบ้านครับผม
ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
เพราะว่าถ้าไปเอาจริงๆแล้ว คำว่าอนาคตของวันพรุ่งนี้จริงๆแล้วสำหรับปู่อ่ะจริงๆเลยนะ
ไม่มี
มันไม่มี
คือผมทำคลิปกับปู่ในวันนี้ก็ได้สัจธรรมนะครับ พรุ่งนี้ไม่มีอยู่พรุ่งนี้มีแต่ไม่มีอาจจะไม่มี
มี สำหรับเราหรือไม่
พ่อผูกช้างครับพ่อผูกช้าง
ครับ ที่คุยกันสนุกสนานหรือดูคลิปกันโน่นนี่นั่นด่ากันนะครับ
พ่อผูกช้างครับพ่อผูกช้าง
ครับ
นะครับ
วันนี้มีอยู่จริงแต่พรุ
มีอยู่จริง่
งนี้ไม่มี
พรุ่งนี้ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่าสำหรับเรา
ครับ
แต่คนอื่นอ่ะอาจจะมีใช้คำว่าอาจนะครับเพราะ
ครับ ครับ
มันไม่แน่นอน
ที่หารการพระ
ครับ ก็
คือ
วันนี้เป็นชาตินี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะเป็นชาติหน้า
ที่หารการพระ 100 กล่อง
ครับ
อาจอีกเป็นอีกภพหนึ่งเลย
100 โอ่ง
เป็นอีกภพหนึ่งแน่นอนครับ
ครับ
เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อครับ
100 โอ่งก็เท่ากับ
ครับ
เมื่อก่อนนี่ผมเป็นคนที่รั้นมาก
ฮะ
เป็นคนที่รั้นที่ดื้อ
20 ลัง 10 ลัง 80
ครับ
ให้
ครับ
น้องๆเขาไปตั้งกล้องถ่ายเมื่อก่อนมันจะมีงานอะไรนะที่สวดพานยักษ์อ่ะ
อ่า
โอ่งไง
เห็นเขาชักดิ้นชักงอกัน
ถาม
ขำครับแล้วก็บอกพวกมึงอยากถ่ายก็ถ่ายไปเดี๋ยวกูไปกินเหล้า
12 ลังครึ่ง
อ่า
12 ลังเศษ 4 โอ่ง
พาพวกไปกินเหล้า
ครับ
น้องๆเขาก็ถ่ายทำ
ที่หารการพระ 100 โอ่งนะ
ครับครับ
เราเห็นอ่ะเราขำ
ครับ
ที่หารการพระ 100 โอ่ง
พอเจอกับตัวเรา ขำไม่ออกแล้วก็ไม่บอกใครด้วย
ในบ้านนอกบ้านนะครับทักกันไปนะครับ
คืออย่าไปปรามาสสบประมาทใครนะครับถ้าเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วขำไม่ออก
ครับ ขำไม่ออก ไม่กล้าที่จะบอกใครด้วย
ครับ
เพราะว่า ทุกอย่างความจริงเนี่ยความจริงมันไม่ต้องพูดเยอะถ้าพูดเยอะก็พูดไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันไม่มีตัวตน
ครับ ครับ ครับ
ขนาดเราไล่จับมันมันยังจับไม่ได้เลย แล้วเราจะไปเล่าให้ใครฟังได้อ่ะ
เฮ้ยปู่ต้องเทศสอนญาติไอ้พวกลูกศิษย์ไหม
อ๋อส่วนใหญ่ผมไม่สอนเลยครับ
อ้าว
ผมไม่สอนใคร ผมบอกแค่ว่าตอนนี้ผมมีลูกศิษย์อยู่แค่7คน
องค์ครูนะครับมารับพระที่ซากุระนะครับองค์ครูนะครับ
ที่ผมรับได้ ลูกศิษย์ผมก็ไม่สอน
ครับ
บอกว่าต้องทำ
ใครว่างถ่ายภาพให้หน่อยนะ
ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก
ครับ
ตอนรับพระครับจะได้รู้ว่า
นั่งสมาธิ
พระจริงแจกจริงนะ
และไม่ต้องนั่งให้มันสงบหรอกกูไม่เชื่อเพราะว่ากูฝึกมานานไม่เคยสงบ
อ่า ครับ
มึงนั่งคิดมึงอยากรู้เรื่องไหนมึงคิดเรื่องนั้น
อ่า
พอคิดปุ๊บมันจะมีคำตอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
คำตอบของตัวเองที่มันตอบให้เรารู้
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คำของฤาษีนะครับถ้าไม่เข้าถึงไม่ปฏิบัตินะครับ
นะครับพระทุกอย่างนะครับ
คุยไปก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับ
ปวดหัวครับ
พระทุกองค์นะครับก็พระนะครับให้ทุกคนนะครับเลือกเองหยิบเองแบบนี้นะครับ
ขนาดผมเป็นคนพูดให้คุณฟัง ผมยังปวดหัวเลย เพราะมันละเอียดครับ
ครับ
อย่างน้อยนะครับ
ผมถึงบอกว่าธรรมมันสอนใครไม่ได้ความละเอียดมันมากคุณอยากรู้ต้องทำเอง
สีพยานนะครับเต็มวัดนะครับ ใครหยิบกองไหนก็ได้นะครับลังไหนก็ได้นะครับ
ครับ
มันละเอียดยิ่งกว่าลมลมเนี่ยเรามองไม่เห็นนะ
เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับสบายใจได้นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันมีตัวตน
ขอบคุณครับ
ครับ
แต่ธรรมะมันละเอียดยิ่งกว่านั้น
ครับแต่ก็มีตัวตนอีก
ถ้าทำจริงๆแล้วมันไม่มีอ่ะ
ครับ
พ่อขุนช้าง 24 โองค์
ถ้าทำจริงๆแล้วนะ
ครับ
3 ลัง
ยิ่งทำยิ่งหมดยิ่งทำยิ่งหมดมันก็หมดไป
พ่อขุนช้าง 3 ลัง
ครับ
หมดแม้กระทั่งชีวิตจิตใจหมดแม้กระทั่งสมอง
โบไอเครื่องประดับเนี่ยมาจากไหน
โอ้ยมาตอนเป็นมนุษย์นี่แหละมันเท่ เพราะจริงๆแล้วก็คือกายธาตุสังขารมนุษย์เรา
อ่า
เมื่อก่อนปู่ชอบแต่งตัวเฮฟวี่แต่งตัวอย่างนี้แหละ
เฮฟวี่เลยเหรอ
เฮฟวี่เลยขับรถ
กางเกงขาบานเลยเหรอ
ฮาร์เลย์เมื่อก่อนนี่มันจะเป็นกระบอก
นิดร่มเกล้า
ครับ
ขับรถฮาร์เลย์รองเท้า
ไม่มี
ครับ
แหลมๆ
อ๋อมี
อยู่แก๊งไอรอนฮอกที่บางบอน
ร่มเกล้า2 องค์
ครับ
นั่นคือแก๊งของพวกปู่
ครับ
สมัยก่อนเราขี่รถมอเตอร์ไซค์เที่ยวกัน
ครับ
ทำบุญสร้างโรงเรียนคือทำมาหมดแล้วเรื่องของความเป็นมนุษย์
ครับ
ครับ 10:30 พรุ่งนี้นะครับ
เสร็จแล้วสิ่งที่เราทำไม่ได้สิ่งที่เรา
10:30 นะครับเจอกันที่วัดไผ่แขกนะครับ 10:30
สงสัยและถามใครไม่ได้ก็
ครับ
นะครับวัดส่งหลวงปู่
คือเรื่องธรรม
ครับ
ด้วยกัน
ที่มนุษย์เขาบอกว่าธรรมะนี่แหละ
นะครับ 10:30 นะครับ 10:30
ครับ
มันละเอียดปู่เลยไม่กล้าที่จะสอนใคร
นะครับ
นี่นะครับมีโอกาสนะครับจะคุยกันกลางวัน
ไม่สอน
พี่เ
ครับ
มากกว่านี้นะครับแล้วก็
ก่ง
ตอนนี้เราไม่สามารถปรับแสงนะครับเราคุยโดยธรรมชาติ
อันนี้ป้อมอยู่สงด้วยเปล่า
ครับ
เจอกันก็คุยกันก่อนเผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้เจอคุย
ครับ ใช่ครับมันไม่มีอะไรแน่นอนครับ
<laughs> ก็เผื่อพรุ่งนี้ผมไม่ได้คุยกับปู่ปู่ก็ ใครกับใครจะไปก่อนกัน
นั่นแหละ
ใครจะอยู่นานกัน
แต่ ปู่จะบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่ศรัทธา
ครับ
เรื่องการทำพิธีก็อยู่ที่ศรัทธาของแต่ละคน
ต่อเต่า
ครับ
100 โอ่ง
เรื่องการปฏิบัติก็ถูกเรื่องศรัทธาก็ถูกมันถูก
ครับ
12.5 12.4
ทั้งหมดอ่ะ
ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
12 ลัง 4โอ่ง
ไม่มีเพราะจริงๆแล้ว ถ้าจะเอาเรื่องพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้
เอาในบ้างนอกบ้าง เอาเป็นชั้นๆเพราะว่ามันจะเรียงไม่ยากเดี๋ยวคนเรียงยาก
ท่านปฏิบัติเพื่อตรัสรู้นิพพาน พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะเรียงยาก
แต่มนุษย์บางท่านบางคนอย่างเราเนี่ย
อ่า
ยังต้องการจะกินจะอยู่อยู่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยแต่จะไปอาศัยพระพุทธเจ้าอาศัยท่านไม่ได้
12 4โอ่ง
ครับ
เราต้องอาศัยเทพเทวาเทวดาอินยักษ์นาคคนธรรพ์ทั้งหลาย
อ่า
12 ลังกับ 4 โอ่ง
แม้กระทั่งขอหวยเนี่ยถ้าพระปฏิบัตินะปู่บอกได้เลยท่านไม่ไปถามเรื่องหวยท่านด่าเลย
ครับ แต่ไม่ให้แม่น
ก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้พระเรียบร้อยยังเนี่ย
คือท่านไม่ให้หวยใคร
ครับ
แล้วแต่มึงจะไปตีเอาเอง
ครับ
บางทีท่านแค่เกานิ้วมันก็ตีละสี่ละ ท่านทำอย่างเงี้ยพอดีท่านกำนี่อยู่มันก็บอกว่าศูนย์มั้งดันเสือกไปถูก
โอ้ผมไปเจอพระองค์หนึ่งเขาบอกว่า มีโยมขอหวย หลวงปู่บอกว่าไอ้ส้นตีน
ใช่ครับ
โอ้โหไปดูเลยตีนมี5 นิ้ว
ครับนั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้นแหละผมเลยบอกว่าเรื่องของพวกเนี้ยเขาศรัทธาเขาคิดว่าหลวงปู่ให้เขาแล้ว
ครับ เออ
แต่จริงๆก็ปู่ด่าเขาด้วยความสะใจ
อ่า
ครบ
แต่เขา
มันมีเคยครั้งหนึ่งนี่ประสบการณ์โดยตรงเลย ตอนนั้นแวะมาอยู่หนองบัวลำพูไปอยู่ใต้ต้นโพชาวบ้านมากันเต็มเลยปั่นจักรยานมากันเต็มเลย
ครับ ครับ
มันก็มี ฤาษีต้นหนึ่งเขาคงชอบอ่ะเขาก็ทำน้ำมนต์
ครับ
ทีนี้เขาทำแล้วมันเขาเลยมาให้ปู่ปู่ก็เลยไม่รู้อ่ะกูทำไม่เป็นหรอก
ทวีเกียรติ
ครับ
คาถากูก็ไม่มีมนต์กูก็ไม่สวดก็เอาเทียนวางไว้
ทวีเกียรติ 10 องค์
แล้วก็จุดให้เขา ทีนี้ชาวบ้านเขามาวันที่
ไม่คือมีเกียรติเขาแค่10 องค์
16 มาปุ๊บปู่ก็รำคาญพอปู่เห็น
อ่า
ปู่ก็ด่า มึงจะมาทำอะไรวันนี้ หวยมันออกวันที่16เขาทำวันที่14วันที่15กูคว่ำทิ้งแล้วเพราะว่าหวยมันจะออกวันที่16
อ่า อ่า อ่า
แต่ลุงคนหนึ่งรีบปั่นรถกลับไปกูได้แล้วกูได้แล้ว
<laughs>
ถูกกันทั้งอำเภอ
อ่า
หนองบัวลำพู ถูกกันทั้งอำเภอ
14 15 16
ข้างล่าง14ข้างบนออก 16ไอเราก็ตายแล้วกูด่ามันแท้ๆนั่นคือความบริสุทธิ์ใจ
อ่า อ่า
คือความบริสุทธิ์ใจคือ
ครับ
อันนี้มัน
อากร 2 ตัน
แล้วใครจะแล้วแต่ใครจะคิดได้ ครับ
แล้วแต่เขา
ครับ
ไอเราอะด่ามันจริง
ครับ
ทำไมถึงต้องด่าคือที่คุณมากันเนี่ยคุณไม่ได้ศรัทธาเรื่องศีลเรื่องธรรม
ครับ
คุณไม่ได้มาเที่ยวมาดูมาคุยคุณตั้งใจมาขอหวย
อ่า
ไอเราก็บอกว่า เขาทำตั้งแต่วันที่14หวยมันออกวันที่16กูก็คว่ำทิ้งแล้ว
อ่า
แล้วไม่จะเก็บไว้ทำไม
อ่า
พระเขียวยัง
เนี่ย เขาเอาไปซื้อหวยมันถูก
ขาวยัง เรียบร้อยหมด
มัน อันนี้มันเราก็ไม่รู้เรื่องแต่ใจเราบริสุทธิ์จริงๆคือเราด่าเขาจริงๆ
ครับ นี่นะครับข้อคิดทำดีๆจากปู่ฤาษี
ตั้ง
มันผมดู
ปู่ฤาษีชื่ออะไรนะ
ปู่ถ้ำแก้ว
ปู่ถ้ำแก้ว
แดนภูเขาควาย
ขอโทษทุกคนนะครับที่ไม่สามารถแจกพระรายการจองได้นะขุนช้าง
แดนภูเขาควาย พรรคพวกเคยกลุ่มฮาเล่เคยไปหาไหม
กลุ่มฮาเล่มันไม่เคยไปหายังไม่เจอกันเลยครับ
พอดีมันยังไม่ได้จัดมา
ครับ
แต่กลุ่มเพื่อนพ้องดาราพรรคพวกเนี่ย
นะครับ รอพระเหรอครับรายการไหนนะ
แอบเริ่มเข้าไปหากันแล้ว
อ่า
ผมก็เริ่มว่าเอาแล้วมันเริ่มมากันแล้ว
13
ครับ
เพราะ
13 ไหน
คำว่าเพื่อนว่าพี่ว่าน้องเจอกันปุ๊บเฮ้ย
ครับ
ขออนุญาตส่งให้วันจันทร์นะ
เป๊กไหม เฮ้ยขวดหนึ่งเฮ้ยแก้วหนึ่ง
อ่า
เรากลัวตรงนี้เพราะสันดานเราเคยมีเมื่อก่อนเจอกันต้องกิน
ไม่เอาที่อยู่ให้เขาส่งมาให้เลยผมส่งให้เองเลย
แต่ตอนนี้เราไม่กินมา10-20 ปีแล้ว
ไอ้เพื่อนไม่ต้องเพื่อนที่จะไปเยี่ยมปู่นะครับ ไม่ต้องพก สักเป๊กสองเป๊กไปนะครับงานบวงสรวงก็จะไม่มีเหล้า
ก็มันแล้วแต่
อ่า
คือเวลาเพื่อนไปมึงอยากกินก็ซื้อกิน
อ่า
นะครับที่ไม่ได้แจกมาครับพี่
มึง ไม่ซื้ออ่ะเดี๋ยวกูซื้อให้มึงอยากกินเรื่องของมึง
อ่า ครับ
กูไม่กินแต่อย่าบังคับกัน
ครับ ครับ
ใครจะกินก็กิน
ครับ
ผมไม่มีกฎไม่มีขอบครับ
ครับ
ไม่มีกฎเกณฑ์
ปูมีลูกศิษย์ทำเฟซให้ไหม
ตอนนี้ไม่มีนะครับเพราะปกติก็ไม่อยากทำเพราะว่า
ของวัดตัวแทนของวัดที่ไหนอ่ะ
คือ
พี่เก่ง
สิ่งที่เรากลัวคือกลัว
หลง
พอทำเฟซกลัวทำเฟซแล้วก็จะมีชื่อเสียงพอมีชื่อเสียงแล้วคุณจะเอาเวลาไหนไปปฏิบัติคุณจะเอาเวลาไหนไปตึกตอง
ครับ
เพราะผมเคยเห็นว่าคนเยอะๆเนี่ย เขาไม่มีเวลาบางทีก็เหนื่อย
อ๋อคือ ไม่โปรดพวกก็หาว่ายิงอีกไม่มีเมตตาอีก
ไม่ใช่ก็เราก็บอกเขาตรงๆว่าเฮ้ย ให้อยู่แบบธรรมชาติ
ครับ
เพราะกูก็อยู่แบบธรรมชาติ ผมชอบไก่ชนผมเลี้ยงไก่ชนไว้
ครับ ฤาษี
เลี้ยงไก่ชน เลี้ยง แต่จะตีไม่ตีเรื่องของผมนะ
อ่า
แต่ก็ ยังไม่เคยไปตีสักทีแต่ไม่รู้ว่าเลี้ยงไว้ทำไม
อ่า
เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเลี้ยง
ครับ
แล้วถ้าเกิดเพื่อนไปหาล่ะเมื่อก่อนเราเคยกิน
อ่า
เดี๋ยวก็กินตามมันไปอีกเพราะมันเป็นสันดานที่ติดกับตัวมา
อ่า ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็เลยคือระวัง
ครับ
ระวังคือไม่ประมาทในการใช้ชีวิต
ครับ
ไม่ประมาทว่าเราตรงนี้แล้วนะเราจะไม่กลับไปตรงนั้นไม่ประมาทไม่ประมาทตัวเอง ใครจะไปเชื่อตัวเองได้ล่ะ
ก็มีโอกาสจะไปสนทนา
<laughs>
ไม่ได้ทำเทอมอะไรนะครับคุยกันปกตินี่แหละ
คุยกันปกติ
ครับผมโอ้
ครับ
อวยพรลูกศิษย์ลูกหาได้ไหม
จะอวยพรว่ายังไง
เป็นภาษาลาว
คำ โอ้ภาษาลาวบ่เอาจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
บุญมาวาสนามีได้มาพบมาพ้อกันผู้ใดเห็นคลิปนี้ ก็ให้ร่ำให้รวย ให้เจริญศีลเจริญธรรมเฮ็ดหยังก็ให้ขึ้นให้เกิน เงินไหลน่องทองไหลมาความทุกข์ให้ไหลหนีความดีให้ไหลเข้ามาเงินทองให้ไหลเข้ามาตุ่มมาโฮมอยู่ในกายตัวตนเจ้าเด้อ ไปใสมาใสเจ้าอย่าได้พบคนห้านเจ้าอย่าได้พ่านคนหายให้เจอแต่สิ่งดีๆ สาธุขอพรอันประเสริฐ
ขอครับ เดี๋ยววันอื่นเราจะคุยกันที่สว่างสว่างมากกว่านี้นะครับวันนี้จันทร์เพ็ญเต็มดวงวันลอยกระทง
ครับ
ขอบคุณมากครับปู่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบัดนี้ปู่ขอตัว